สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยในช่วงคุยเรื่องบอลนะครับ กับผมต้องพานุวัฒน์ในคลิปนี้ครับผมจะไปพูดถึง ห้า นักเตะวัยรุ่นที่สายจิ้มวิ่งในเมืองไทย ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมอ่ะเป็นคนชอบดูนักฟุตบอลสายจิ้มวิ่ง ริมเส้นความเร็วสูงๆอย่างมากครับ ถ้าในยุโรปเนี่ยชอบดูจอร์แดนซานโชของดอร์ทมุนด์แกเรตเบลครับสมัยอยู่กับสเปอร์เนี่ยผมชอบนักเตะสไตล์อย่างนี้มาก คือมีทั้งความเร็วแล้วก็เปิดบอลแม่น ในเมืองไทยเนี่ยก็มีนักเตะสไตล์นี้เยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามีใครบ้าง คนแรกเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาในรายการชิงแชมป์เอเชียชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ก็คือน้องเท่เจริญศักดิ์วงกรนะครับ ปีกความเร็ว เก้าสิบเก้า ของสมุทรปราการซิตี้ เห็นได้ชัดว่าความเร็วของเขาเนี่ยถ้าได้ลงมาในช่วงท้ายเกมแบ็กสองฝั่งของคู่ต่อสู้แรงหมดเนี่ยเขาก็ชากหายนะครับ แล้วก็นอกจากจังหวะความสามารถเฉพาะตัวแล้วเนี่ยเวลาเพื่อนแทงทะลุช่องให้เจ้าเท่วิ่งไปรับบอลเนี่ยแทงไปไกลขนาดไหนเจ้าเท่วิ่งไปรับได้ทันทุกทีครับ เพราะว่านอกจากสปีดต้นเร็วแล้วปลายของเขาก็ดีอีกนะครับ ก็คือความเร็ว เก้าสิบเก้า นั่นแหละ แล้วก็แฟนบอลเมืองทองจำได้ดีนะครับ เจอทีเด็ดของเจ้าเท่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ก็เป็นอีกนักเตะที่ผมชื่นชอบนะครับ ความเร็วสูง แล้วก็มีจังหวะการยิงประตูที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆ ก็เป็นนักเตะที่สายจิ้มวิ่งเมืองไทย คนแรกที่ผมนำมาแนะนำอีกอย่างมันวัยรุ่นอยู่นะครับ อายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กำลังดี คนต่อไปคนนี้เนี่ยผมรู้จักมานานแล้วก็คือเจ้าพีศาสลักไหประโคนนะครับ แบ็กจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก่อนเจ้าพีจะมาเล่นแบ็กที่บุรีรัมย์เนี่ย คุณไปดูได้เลยครับศาสลักคือนักเตะสายจิ้มวิ่งแท้จริง ผมเห็นกับตาเขาเนี่ยในช่วงที่เขาเล่นฟุตบอลสมัยเป็นเยาวชนอ่ะตั้งแต่ฟุตซอลใช่ไหมแล้วก็ติดทีมชาติไทยใหม่ๆชุดเยาวชนก็ไปกับเขาที่เวียดนามมา ต้องบอกว่าในทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยศาสลักไหประโคนเนี่ยคือสเต็ปเขามาครับ คือได้บอลปุ๊บล็อกซ้ายยึกยักสองทีแล้วก็แตะบอลมือข้างหน้าพร้อมกับสปีดที่เร็วแล้วก็กระชากหนีนักเตะ วันนั้นทันเนียนครับเนี่ยมีพวกเวียดนามพวกอะไรเนี่ยกระจุยกระจายนะครับ ก่อนที่ในปัจจุบันแน่นอนครับด้วยฟุตบอลสมัยใหม่ที่มันแข็งแรงมากขึ้นและผ่านยากมากขึ้นทำให้เขาเนี่ยไปเล่นเป็นวิงแบ็กบ้าง ไม่ค่อยได้กลับมาเล่นปีกบ้าง แต่เขาเป็นนักเตะสายจิ้มวิ่งจริงๆ ไปดูคลิปย้อนหลังกันได้สำหรับเจ้าพีศาสลักไหประโคนนะครับ ไม่แน่ในฤดูกาลนี้ถ้ากลับมาแข่งขันได้เนี่ยเขาอาจจะเล่นตำแหน่งที่ไปเป็นริมเส้นก็ได้นะครับ ไม่แน่ เพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอด คนต่อไปนะครับคือเมสซี่แม่ริมครับ อานนท์อมรเลิศศักดิ์ คนนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว เก้าสิบเก้า นะครับ เขายังมีทักษะการลากเลื้อยที่ข้อสนุกอะดูอานนท์อมรเลิศศักดิ์เล่นอะในปีนี้กับแบงคอกอะมันมันนะครับ จังหวะการลากจี้ จังหวะการไปริมเส้น คือเขาไม่ได้เตะที่สปีดต้นดี ทักษะดีไปกับบอลดีนะครับทำให้เขาเนี่ยมันแลดูรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวจริงๆสำหรับอานนท์อมรเลิศศักดิ์ก็คนนี้เนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งปีกที่น่าจับตามองและมีโอกาสขึ้นสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตแน่นอนเพราะว่าอยู่กับแบงคอกเขาเป็นตัวหลักไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนนี้ก็สายจิ้มวิ่งอานนท์อมรเลิศศักดิ์คนต่อมานี่ก็จิ้มวิ่งเหมือนกันนะครับพิชาอุทาจากสมุทรปราการซิตี้นะครับคนนี้เนี่ย มาจาก จี เอ็ม จี ใช่ไหมเล่นบอลด้วยเท้าเปล่ามาก่อนสเต็ปของเขาเขาจะเป็นนักเตะที่ถนัดขวาแต่ไปเล่นปีกซ้ายคล้ายๆกับล็อบเบนที่ถนัดซ้ายเล่นปีกขวาเลี้ยงตัดเข้ามายิงแต่เจริญแต่ขออภัยพิชาอุทาเนี่ยไม่ได้เลี้ยงตัดมายิงแต่เลี้ยงตัดกระชากไปริมเส้นแล้วเปิดให้เพื่อนร่วมทีมยิงมากกว่านะครับเห็นได้ชัดเลยคือจังหวะที่ล็อกล็อกเข้าในแล้วก็ กระดกบอลด้วยเท้าขวาไปริมเส้นแล้วตบกลับมาเนี่ยคือ signature ของพิชาอุทานะครับก็ความเร็วสูงอีกอย่างเนี่ยช่วงก้าวของเขาก็ค่อนข้างยาวเพราะเขาเป็นนักเตะที่ตัวก็ไม่ถึงกับเล็กหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหุ่นกำลังดีนะครับแล้วก็เหมาะกับการเล่นเป็นปีกมากๆสำหรับพิชาอุทาและอีกหนึ่งคนเต๋าดินโยครับธนาสิทธิ์สิริพลาคนนี้เนี่ย speed ต้น เก้าสิบเก้า ของจริงสำหรับเต่าดินโยนะครับสเต็ปของเขาหลักๆที่เห็นตั้งแต่เป็นเยาวชน บี จี แล้วก็มาเล่นสุพรรณมาเล่นการท่าเรือเนี่ยคือจังหวะการแตะอ้อมตัวนะครับเล็กลากลากจี้จี้ปุ๊บแตะอ้อมตัววิ่งรับบอลแล้วก็เปิดอันนี้สเต็ปของเต่าดินโยแล้วก็มีสเต็ปอีกสเต็ปหนึ่งก็คือการแตะลอดหว่างขาคู่ต่อสู้อันนี้ทำบ่อยมากๆใครอ้าขามั่วซั่วเนี่ยเต่าดินโยแตะลอดพูดกันตรงหว่างขาเนี่ย ไม่ครับไม่จริงๆเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่สายจิ้มวิ่งนะครับก็เป็นห้านักเตะที่ผมว่าเขาเป็นสายจิ้มวิ่งอย่างแท้จริงนะครับสำหรับธนาสิทธิ์เจริญศักดิ์พิชาสัตลักษณ์ไหประโคนแล้วก็อานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่ามีใครอีกที่เป็นสายจิ้มวิ่งคอมเมนต์เข้ามากับผมคุยกับผมต้องพนุวัฒน์กันหน่อยจะได้มาตอบอะไรกันมาคุยกันบ้างเพราะว่าคิดถึงนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงในช่องเลยแต่ก็พยายามจะลงเรื่อยๆนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นห้านักเตะวัยรุ่นสายจิ้มวิ่งของศึกฟุตบอลไทยแล้วคุณล่ะมีใครบ้างในใจก็พิมพ์เข้ามานะครับวันนี้ผมต้องพนุวัฒน์ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ